มาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่อุ้มจะมาให้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็คือ สมมุติว่าเรามีอาชีพในฝันนะคะอาชีพในฝัน หรือว่าความต้องการอยากจะทำอยากจะเปิดร้านกาแฟ อยากจะทำนั่นทำนี่เนี่ย แล้ว เรา อาจจะไม่มีคุณสมบัติพอ อาจจะไม่เก่งพอไม่มีความรู้เรื่องนั้นนะคะหรือว่ายังไม่มีเงินยังไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราเก็บความฝันนั้นนะคะแล้วก็ทดไว้ในใจและทำงานปัจจุบันที่มีเงินที่สร้างรายได้หาเงินได้จริงๆเอามาหล่อเลี้ยงร่างกายทำให้เอามาหล่อเลี้ยงครอบครัวส่งเสริมครอบครัวได้ทำสิ่งนั้นห้ามละทิ้งแล้วกระโดดไปเกาะความฝันทำแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเก็บเกี่ยวศึกษาเพ่งไปที่อาชีพในฝันหรือว่าสิ่งที่เราอยากทำค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่1วันแรก2ปี3ปี4ปี5ปีจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเก่งคุณแกร่งคุณแข็งแรงและคุณพร้อมที่สุดคุณถึงค่อยๆเริ่มการเริ่มทำธุรกิจในตามความฝันของคุณไม่จำเป็นต้องเลิกอาชีพที่สร้างรายได้ได้จริงถึงแม้ว่าไม่ชอบก็ไม่ควรทิ้งมันไปนะคะคุณอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจที่คุณชอบไปพร้อมๆกับสิ่งที่มันเลี้ยงเราอะหล่อเลี้ยงเราและหาเงินได้จริงนะคะจนกว่าอาชีพในฝันของเรามันแข็งแรงและสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเราค่อยหรือจนเราไม่มีเวลาเราค่อยไปละทิ้งอาชีพหลักที่มันสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ มันจะได้ทำให้เราไม่ล้มแล้วก็ป้องกันการผิดพลาดป้องกันการว่างงานป้องกันอะไรได้หลายๆอย่าง ฝากไว้ให้คิด